ก่อนลืมตาตื่นนอน ให้รู้สึกถึงความรักอันศักดิ์สิทธิ์ รู้สึกถึงวิญญาณอันบริสุทธิ์รู้สึกถึงพระเจ้าก่อน จากนั้นให้รู้สึกถึงความสุข ความสงบความเป็นอิสระเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างชีวิตใหม่ในวันนี้ ตลอดทั้งวัน ให้เติมเต็มทุกอนุเสและหัวใจของเรา ด้วยแสงสว่างแห่งรักอันศักดิ์สิทธิ์ สัมผัสถึงมันรู้สึกถึงมันตรึงมันไว้กับลมหายใจและทุกอนุเสาวของเราในอ้อมกอดของพระองค์ ระหว่างวันฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างฉันมีพลังอำนาจแห่งรัก ฉันคิดด้วยรักฉันพูดผ่านรักกระทำสิ่งใดด้วยหัวใจแห่งรักสร้างความเป็นจริงใหม่ ให้สดใสใช้ไหลสวยงาม ที่คิดพูดอะไรแบบไหนกับใครจริงๆแล้วตัวเราเป็นความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นเป็นเสมอ ไม่เคยไม่เป็น เพียงแค่ใจยอมรับมันเอง ใช้ความรักอันศักดิ์สิทธิ์ได้ไกลปัญหาปล่อยวางทุกสิ่งที่ไม่ใช่รักนำความเป็นพระเจ้าภายในไปรักษาด้วยความรักที่บริสุทธิ์ ไหลผ่านตัวฉันอย่างอิสระและให้ไหลผ่าน ผู้อื่นด้วยความรักปล่อยวางอัตตาตัวตนอารมณ์ทุกอย่างฉันจะอยู่ในจุดที่สมดุล ที่เป็นเอกฐานกับพระเจ้า ทิ้งวางอดีตและอนาคตแล้วความอุดมสมบูรณ์จะหลั่งไหลมาฉันขอต้อนรับเช้าวันใหม่กับชีวิตใหม่ ฉันได้ตื่นขึ้นบนโลกใหม่ที่สดใส สวยงาม